สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ม้าโยงขวา โหดไม่ปราณี
วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆนะฮะ วันนี้ช่างยันก็นะ กลับมาประจำการนะครับ มาทำคลิปให้ FC ได้รับชมนะครับ ก็เป็น นะเกม 5 นาทีนะจับคู่มาเจอกับคุณเงี้ยงปลาหมอนะครับ ช่างยันก็เล่นเป็นม้าโยงขวาโคน เทียมเม็ดนะครับ แต่นี้ปูเป็นปีกอินทรีขึ้นไปเขากินตัดเราก็กินตัดเข้าไปเขาแทงเม็ดก็ถอยเม็ดกลับมานะ ถอยเม็ดกลับมา กูต่อสู้ขยับขุนหลบเราก็หลบด้วยนะฮะต้องหลบ เอาขุนเข้าไปกระเถิบเก็บด้านซ้ายมือเพื่อเข้าป้อม เมื่อเข้าป้อมเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ต้องรอนะครับนะ รอในการบุกในการโจมตีแต้มนี้ก็ปูเบี้ยขึ้นไป เขาแทงสวนเข้ามาไหม เขาแทงสวนเราก็จะสร้างป้อมนะครับนะ เพื่อจะเอาให้ขุนแล้วอยู่ตรงที่ปลอดภัยนะเขาก็จะได้เบี้ยสูงแต่เรามีป้อมซึ่งเขาจะตีเราเข้ามายากหน่อยแต่แต้มนี้เขาไม่เล่นด้วยนะครับเขาปูเบี้ยขึ้นมาเป็น4เบี้ย ผมก็กินตัดเข้าไปเลย เมื่อจะโจมตีหน้าบ้านเราเราก็ ระเบิดไปเลยนะครับระเบิดออกไปแต้มนี้ดูแล้วก็เรือลำนี้ เอาออกมากดขุนไว้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาเบี้ยกินตัดกบเข้าไปอีกแล้ว เขาต้องใช้ เขาใช้โคนกินเขาใช้โคนกินแต้มนี้ก็เสริมโคนเข้าไปด้วยนะครับ คู่ต่อสู้ก็หลบขุนนะครับ อยู่ตากดก็ไม่ค่อยดีนะครับแต้มนี้จังหวะนี้ก็เรือลำนี้เอาออกมากด นะกดเบี้ยซึ่งเบี้ยตัวนี้ ลอยๆอยู่ จังหวะนี้เขาแทงเบี้ยเพื่อเปิดแผลหน้าบ้านแล้วก็กิน เอาตัวไหนกินดีเอา ซ้ายหรือขวาดีนะครับ กินแล้วเขาใช้อะไรกินนะเขาใช้เม็ดกินหรือใช้เบี้ยกิน แต่นี้ก็เอาเบี้ยกินกวบเข้าไปก่อนแต่ก็ใช้เม็ดกินเข้ามาแล้วก็กินแลกเม็ดแล้วครับนะ แต่นี้เขาไม่เอาเม็ดกินนะครับเขาใช้เบี้ยกินก็แทงส่วนขึ้นไปเลย จะบุกมาก็ต้องลงทุนหน่อยนะครับนะ เราเป็นสีดำก็ต้องตั้งรับไว้ก่อนนะครับนะรอจังหวะโอกาสสวนกลับ โต้กัดนะครับ แต่นี้เขาใช้โคนขึ้นมาเอ้า จังหวะนี้เห็นว่า มีทางออกมีทางเรือจะไปได้นะครับนะ ก็เอา หมากินโคน กวบเข้าไป นะ ก็ใช้เบี้ยกินก็เอาเรือไปกดเข้าไว้ เอาแล้วนะครับนะ ชักจะเริ่มวุ่นวายกันใหญ่แล้วนะครับเบี้ย ทางหน้าขุนเขานะครับ โคนม้านะครับ ขุนจะต้องกลับไปผูกม้าไว้ก่อนนะครับหรือไม่ก็ต้องเอาเรือกลับมาผูก แต่ตรงนี้เขาใช้ขุนกลับมาผูกเอ้ามาอยู่ตากดนะครับ จังหวะนี้ก็ อยากจะเอาเรือออกไปอีกลำหนึ่งนะครับก็เอาเรือออกมานะ เพื่อป้องกันเรือเขามาต่อเราด้วยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เรือมาต่อนะเรือมาต่อเราไม่ได้นะ ก็เอาเรือมาขู่ไว้ก่อน จังหวะนี้ก็ต้องดูนะครับคู่ต่อสู้จะทำอย่างไรต่อนะครับนะ โอ้แต้มนี้ใช้โคนมา แทงเรือก็ขยับเรือมาจับโคน จังหวะแบบนี้ คู่ต่อสู้ก็ต้องใช้ขุนผูกโคนเขาไว้เพราะว่าโคนไม่มีตัวผูกอ้าวหนีมาแต้มนี้อีกกลับมาที่เดิม กลับมาจังหวะเดิมก็โคนขึ้นไปต่อเพื่อจะลุยนะฮะ เอาโคนขึ้นไปแล้วก็จะเอาโคนอีกตัวตามเข้าไป กินมาไหม ถ้าก็กินมาเราก็ใช้ม้ากินจับ เม็ดขั้วพองเข้าไปอีกนะ กลับไปที่เดิมอีกแล้วนะครับนะเมื่อกลับไปที่เดิมก็เอาม้ากลับไปนะ ยืนตรงหน้าเม็ดของเขานะครับนะเพื่อจังหวะเพื่อมีโอกาสได้ตีพองเข้าไป นะ แต่นี้เขาเห็นว่ามีจังหวะลุกเข้ามาได้นะครับนะ ก็เอาเรือมากันเข้าไว้ แต่ณตอนนี้จะเป็นนาทีสุดท้ายของเขาแล้วไหม เมื่อเขาใช้เม็ดแทงขึ้นมาเกมนี้ก็จะ บุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลโหดไม่ปานีเอาเม็ดกินกวบเข้าไป เพื่อนๆดูนะครับแต้มตรงนี้นะครับสวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะเขาต่อเม็ดตรงนี้นะ เราก็เอาเม็ดกินนะครับเขาใช้ม้ากินแล้วก็ใช้โคนกิน เบี้ยกวบเข้าไปเขาใช้โคนกินก็เอาม้ากินพ่องเข้าไป มาขาดเข้าไปอีกแล้วหนึ่งตัว นะ ขึ้นมาไม่ได้เอาเรือกินกวบม้าเข้าไป ม้าของเขามีปัญหาอีกนะครับถ้าเอาเรือไปกดนะครับเอาเรือลำด้านขวามือไปกดอ้าวแบบนี้ ก็เอาเรือ พ่องเข้าไป จนสวยงาม ก็นะม้าติดตัวเองนะครับก็จนไปเลยนะครับนะ ก็จับคู่มา อีกคนหนึ่งนะครับอีกหนึ่งเกมนะครับวันนี้ก็ เป็นเล่นเป็น2เกมนะครับ ก็เป็นสไตล์ ม้าโยงขวาอีกแล้วนะครับนะ ช่างยันก็ถนัดม้าโยงขวาก็เล่นม้าโยงขวามากหน่อยนะครับ บางวันก็อาจจะเป็นม้าเทียมบ้างม้าซ้ายบ้างนะครับนานๆนะครับ จังหวะนี้ก็เปิดโครงสร้างของม้าโยงขวาเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้เปิดเป็นม้ามังกรสลับแต้มนี้ก็กินตัดกกเข้าไปเขาก็กินกกเข้ามา แล้วก็เอาเรือมากดขุนเข้าไว้ จังหวะนี้เขาดันเข้ามาก็ ดันเบี้ยเข้าไปนะโดดลงบ่อพางไปเลยนะฮะลงบ่อเข้าไปแล้วก็แทงม้าเข้าไป มาเขา กลับรู้จะกินม้าเราออกกินม้าเรากินด้วยนะครับนะ แต่แบบนี้ก็มีนะฮะแท่นนะไม่ใช่แท่นครับมีทางนะครับมีทางเม็ดขึ้นไปได้นะครับเรือเรากดอยู่ก็เม็ดเลยเข้าไป โอ้โหจังหวะนี้สวยงามนะครับเม็ดขึ้นไปยืนแท่นอย่างสวยเลย แต่นี้เขาก็พยายามขยายโคนมาด้านขวามือ ดูแล้วนะครับปูเบี้ยมาอีกนะฮะโอ้โห ก็ ต้องการเป็นทางขึ้นไปนะครับก็แทงเบี้ยส่วนเข้าไปเขาแทงม้า เพื่อให้เขาแทงม้าอยู่แล้วนะครับเราก็จะเอาโคนนะครับเห็นไหมฮะมันมีทางขึ้นไปขึ้นไป คู่ต่อสู้ก็พยายามเลื้อยโคนเข้ามาเหมือนกันนะครับ จะมากินเบี้ยเราไม่สนใจนะครับเบี้ยด้านซ้ายมือเราไม่สนใจ ถ้าก็กิน มาเราก็จะจับโคนแต่แต้มนี้เอาเรือไปกดไว้ก่อนนะกดขุนไว้ก่อน อ้าว มาต่อเรือซะแล้ว มาต่อเรือก็ เราอยากได้ของเรือนะฮะ ต้องการของเรือไว้ก่อนนะครับ โอ้เขาฉลาดมากนะครับนะ เขาตัดความสัมพันธ์ของเรือเราเลยแต้มนี้ เมื่อเรา อยากจะกดเขาไว้นะครับนะ ไม่เอานะ ไม่แลกเรือนะครับไม่ดี แต้มนี้ก็สกูเรือ ฉีกเข้าไปด้านซ้ายมือ เดี๋ยวเรามีเบี้ยแทงโคนนะฮะเบี้ยเขาก็ขาดด้วยเหมือนกันนะครับ จังหวะนี้เขาใช้เรือกลับมาก็ใช้มาโยกเข้าไปอีกนะ มีขวามือมี เอาโคนขึ้นไปได้ แต้มนี้เขาใช้ขุนนะใช้ขุนลงไปก็ เอาเม็ดขึ้นไปกันไว้เลยนะครับโอ้โหกันแต้มนี้นะครับ ขุนเดินลำบากต้องผูกม้าไว้ด้วยนะครับ นะ แล้วมีทางโคนที่โคนจะขึ้นไปดันโคนขึ้นไปเอาม้าขึ้นไปย่ำจับโคน กับจับเบี้ยแต้มนี้เขาต่อแล้วหนีไม่ออกแล้วกินกบเข้าไปเอาโคนดันเข้าไปกินเบี้ยอีกแล้ว โอ้ แต้มนี้เขาก็พยายามจะมาผูกเบี้ยนะครับเอาม้าเข้าไปจับโคนกับเบี้ยอ้าว แบบนี้ก็เอา โคนกินเบี้ย ลุกเข้าไป คู่ต่อสู้ก็นะฮะกดยอมแพ้ไปเลยนะครับเพราะว่านะฮะเสียทั้งม้าแล้วก็เสียทั้งโคนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะคอมเมนต์ท้ายคลิปมาคุยกันด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กับช่างยัน วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย